นี่ท่านผู้ชม กล่องทุเรียน นี่เป็นกล่องผลไม้ ส่งมาเมื่อวานนี้มาถึงวันนี้พอดีส่งไว ส่งไว นี่มีชื่อผู้ส่งอยู่ท่าน เจริญพร ท่านผู้ชมช่อง YouTube วัดนิคม Channel พลังบวรชุมชนคุณธรรม อาชีพนี้ จะได้มารีวิว กล่อง ข้างหลังของอาตมานี่กล่องอะไร ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นด้วยกัน มี FC ส่งกล่อง มาให้ วันนี้ จะมารีวิวให้ FC ช่องวัดนิคม Channel ได้ดูกัน ว่า FC ส่งอะไรมาให้วันนี้ ส่งมาจาก จังหวัดระยองท่านผู้ชม ข้างหลังที่เห็นอยู่นี่เป็นกล่อง ที่ส่งมาให้ ลุ้นกันว่ากล่องอะไร ท่านผู้ชมว่ากล่องอะไรเห็นไหม วันนี้ถือโอกาสมา มาเปิด ที่ ข้างศาลา มีทุเรียนเป็น background มีต้นทุเรียนเป็น background ท่านผู้ชม FC เห็นอาตมา ชอบปลูกทุเรียนทดลองปลูกทุเรียน เลยส่งกล่อง ทุเรียนมาให้ท่านผู้ชม ส่งกล่องทุเรียนมาให้เลยมาเปิดที่ต้นทุเรียน FC บอกว่าไม่ต้องไปปลูกหรอกอาจารย์ เดี๋ยวจะส่งไปให้กินกัน ส่งมาให้วันนี้เลยส่งมาไม่รู้กี่ลูกท่านผู้ชมเป็นกล่องทุเรียน เลยมาเปิด ตรงต้นทุเรียนที่ปลูก ปลูกทุเรียนยังไม่ได้กินกินลูกมันเลยแต่ว่า FC ใจดี อยู่ที่จังหวัดจังหวัดระยอง ส่งมาให้ก่อนท่านผู้ชม มาลุ้นกันว่าจะมีกี่ลูก เพราะทุเรียนช่วงนี้ทุเรียนกำลังออกลูกกำลังเก็บ ลูกออกมาขายเยอะ ทุเรียนเงาะตรงนี้ เพราะฉะนั้น อาตมาจะได้มา เปิดกล่องดูพร้อมกันว่าที่ส่งมาจากจังหวัดระยองนี่จะมีกี่ลูกท่านผู้ชมเห็นไหมกล่องทุเรียน กล่องบักใหญ่เลย พอดีไม่มี คนถ่าย ให้ เลยถ่ายเองทำรีวิวเอง ทำ คนเดียว เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะไปเปิดทุเรียนพร้อมกันท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม กล่องทุเรียน นี่เป็นกล่องผลไม้ ส่งมาเมื่อวานนี้มาถึงวันนี้พอดีส่งไว ส่งไว นี่มีชื่อผู้ส่งอยู่ท่านผู้ชม ชื่อผู้ส่ง ชื่อผู้ส่ง นี่ชื่อผู้ส่ง นี่ นี่คือชื่อผู้ส่งชื่อผู้รับ ชื่อผู้รับ ผู้ส่งไม่ประสงค์ออกนาม แต่ประสงค์ ถวายทุเรียนให้หลวงพ่อได้ฉันว่า เห็นหลวงพ่อชอบ ปลูกทุเรียนทดลองปลูกทุเรียนนี่ท่านผู้ชม ทุเรียนกำลังแตกยอด ต้นทุเรียนกำลังแตกยอด นี่กำลังแตกยอดดีเลยนี่ กำลังแตกยอดออกยอดเลยสวยงาม ยอดเดิน สวยงามเห็นขาวๆพ่นฮอร์โมนทางใบคุณผู้ชม ท่านผู้ชมนี่ ใบขาวเห็นขาวๆนะพ่นฮอร์โมนทางใบให้ใบเขียว นี่ นี่มารีวิว กล่องทุเรียน นี่มารีวิวต้นทุเรียน นี่ ต้นนี้ เสร็จไปแล้ว ต้นนี้ตายไปแล้วท่านผู้ชมนี่ รู้สึกว่าจะ ออกอาการ ตาย ปลูกตัวแรกเลยที่ทำคลิปปลูกตัวแรกเลยไม่รู้ ใส่ปุ๋ยเยอะไปหน่อยเลย เค็มปุ๋ยได้ตายเลย เหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้น เจ็ดต้น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะได้มารีวิว กล่องทุเรียนจาก FC อยู่จังหวัดระยองส่งมาให้ท่านผู้ชม จะเป็นยังไงมาทุเรียนหมอนทองไหม จะเป็นทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนอะไร มาลุ้นกัน เป็นทุเรียนหมอนทองไหม เอ๊ะไม่มีคนถือกล้องให้เลย ท่านผู้ชมเอาปาด ปาดแบบแล้วท่านผู้ชม จะเป็นยังไง FC ส่งมาให้ FC ใจดีโอ้โห ลูกใหญ่ๆเลยโอ้ยอืม เลย น้ำทุเรียนปักน้ำทุเรียนปักอืมเว้ย น้ำทุเรียนปัก โน้ ลูกใหญ่ๆโอ้โห โอ้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมโอ้ยตายตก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  มีกี่ลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้เจ็ดลูก ท่านผู้ชม มีเจ็ดลูกเจ็ดเข่งเจ็ดลูกพอดีเลย เจ็ดลูกเจ็ดเข่ง เป็นยังไงสุกไหม นี่ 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 เจ็ดลูกเจ็ดเข่ง เออนี่นี่ท่านผู้ชม ทุเรียนเป็นอย่างนี้ทุเรียนอ่ะ นี่ โอ้ทุเรียนเล็กออกลูก <laughs> มีเจ็ดลูกเจ็ดเฉียงเลยโอ้โห หนักแล้วหนักแล้ว นี่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม อืม ท่านผู้ชม มี มี มีเจ็ดลูก มีเจ็ดลูกเลย มันสุกหรือยังเนี่ย มันต้องดัง เขาว่าให้เคาะเคาะดูว่า มันสุกยังเนาะเนี่ยเนาะ มันเขียวๆอยู่มันเขียวๆอยู่ มันจะดัง นี่สุกหรือเปล่า เวลาผ่าผ่ายังไงเนาะทีนี้ ก็ผ่าทุเรียนก็ผ่ายังไง เอ๊ะ ผ่าไม่เป็นอีกต่างหาก ผ่าไม่เป็น ผ่าไม่เป็นคุณญาติโยม ท่านผู้ชมทำยังไง จึงจะได้รับประทานทุเรียนที่นี่ FC ก็ ส่งทุเรียนมาให้เจ็ดลูก ท่านผู้ชม ส่งให้เจ็ดลูกแล้ว นี่เอาตั้งโชว์ดิ ตั้งโชว์สิ เออ ตั้งโชว์ทั้งหมดสิ ลูกนี้ไม่ต้อง ตั้งโชว์ทั้งหมดสิว้ายลูกนี้โอ้แตกเลยลูกนี้แตก นี่ คลิปนี้ ก็มารีวิว ของฝากจากจังหวัด ระยองท่านผู้ชม FC ส่งทุเรียนมาให้เจ็ดลูก นี่ต้นทุเรียน FC หลวงพ่อปลูกทุเรียนชอบปลูกทุเรียน เขาบอกว่ากว่าจะได้กิโลหลายปี สี่ห้าปีนู้น ถ้าอยู่ระยองก็สี่ห้าปีได้กินลูก จะอยู่ภาคอีสานของเราก็ คงจะไม่ได้รับประทานแล้ว มันแล้งดินเป็น ดินเป็นดินทรายท่านผู้ชมปลูกทุเรียนขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เป็นดินทรายเป็นดินเกลือด้วยยังหัก เลย FC นั่นเห็น ชอบปลูกทุเรียนชอบกินทุเรียนเลยส่งทุเรียนมาให้ ท่านผู้ชมก็คอยติดตามคลิปต่อไป คลิปต่อไปจะมาผ่าทุเรียนให้ดู ท่านผู้ชม ว่าจะผ่าทุเรียนเป็นไหม เดี๋ยวไป ดูคลิปของ YouTube ช่องอื่นเขาผ่าทุเรียนยังไงเราจะไปหัดผ่าทุเรียน คงจะได้กินทุเรียน คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube ปฏิคม Channel พลังวรจุมยุคุณธรรม ที่มารีวิว ทุเรียนจากระยอง FC จากระยองส่งมาให้ท่านผู้ชม ไม่ประสงค์ออกนาม แต่ประสงค์บริจาค ทุเรียนมาให้หลวงพ่อได้ฉันว่างั้น ไม่มีอะไรสุดท้ายนี้ก็ ให้ท่าน อุ้ย เออ เออโอ๊ยอืมอืม โอ้น้ำปักน้ำปัก น้ำปักน้ำปักท่านผู้ชม โอ้น้ำทุเรียนเจ็บปักเจ็บขนาด น้ำทุเรียนปักเจ็บขนาด เอ้ยโอ้ ว้ายว้าย